ล่าสุดนางให้ติดต่อลูกผ่านผัวใหม่จ้า <coughs> คือเพจนั้นเรายังยืนยันไม่ได้ว่าใคร ถามว่า หาได้ไหมหาได้ แต่ต้องเสียเงิน ต้องเสียเงินนะคะ บอกไว้ก่อนเลย แล้วระบบแฮ็กครั้งละ 20,000 เจ้าบัญชีไหน บัญชีละ 20,000 ถ้าอยากสิฮู้นะ กดไลค์แล้วเด้อสองเคียง เอา1,000 คนแล้ว กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ยายสายข่อยต่อเจ้านี่จะลดเหลือเท่าใดยาย บอกมาดู แล้วจ้า ขอบคุณค่ะแม่แม่ค่ะ ยายสาย ข่อยต่อเจ้าก่อน มื้อนี้คนหน่อย มื้อนี้คนหน่อยนะยาย 798 อู้เจ้าอย่าขี้ฮ้ายหลาย <laughs> เจ้าอย่าขี้ฮ้ายหลาย เฮ้ย พออย่าไปกัดแตดเจ้าของเด้อ เห็นมีเม้นในรูปตาจ้อยไปกินข้าวบ้านบอย เอ้า สิกัดแตดเจ้าของเฮ็ดหยัง สิก้มกัดเฮ็ดหยัง ในเมื่อเรามีผัวที่สามารถเลียได้ เราจะก้มกัดทำไมคะ เฮ้อ สิกัดหาพระแสงหยัง ใส่ผัวเลียให้ก็ได้ตัว อุ้ย เขาสิไปกัดให้เสียแขวเฮ็ดหยัง ภาษาเขาดีกัน เขาดีกันเป็นเรื่องดีจ้า เป็นเรื่องดีแล้ว สิมากัดตรงกัดเตียดอีหยัง เฮ้ย พูน ซุ่มอีเบี้ยวพูน มันสิมุดหัวลงเตียดแล้ววะ เฮ้ย ไผบอกให้ติดต่อผ่านลิงออทิส ไอ้เพจนั้นไง เพจไอ้ ลูกผู้ใหญ่บ้านน่ะ มันยากหลายก็บ่ต้องติดต่อดอก ไปเป่าเค้ก อยู่โรงเรียนก็ได้ตั่ว ขออนุญาตครู ใช่ มัน โอ๊ย มันมีวิธีตั้งหลายอย่าง แล้วการที่แบบเขาไม่ได้ไปวันเกิดลูก มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักลูกด้วย เพราะว่าตอนแยกกับพ่อของลูกก็คือจัดเกิด วันเกิดจัดไผจัดมัน จัดไผจัดมันเลย ลูกอยู่กับพ่อ พ่อก็จัด ลูกอยู่กับแม่ แม่ก็จัด ก็ส่ำนั้นเอง ก็ต่างคนต่างจัด ผอ.เจ้าก็อ่านออกอากาศเสยเนาะ อ่านแม่นเบิดละ <laughs> <laughs> เออ มันหยุดบ่ทัน คนในวงการเดียวกันเขาก็ต้องติดต่อกันเป็นเรื่องธรรมดา ก็ใช่ไงเขามีมิตรดีดีกว่ามีศัตรู เออ เบิ่งไปหยังนั่นขนาดอีเสียมขนาดอันแม่ใหญ่นิกกี้โอ้ยนั่น ปาก ขนาดนั่นเพจหลายๆเพจนั่น เขาเข้ามา เป็นมิตรนำเขาก็เป็นมิตรนำ ไม่ต้องไปเป็นปรปักษ์กับใคร การเป็นมิตรมันก็คือสิ่งที่ดี เออ สิไปอิหยังมากมาย มีมิตรดีกว่ามีศัตรู ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเราต้องคิดได้ อันใดมันดีกับเจ้าของ ก็คนอื่นเขาเริ่มตาสว่างกันไง ก็ใช่ คนอื่นเขาเริ่มตาสว่าง ฉันถามเนี่ย อันในวงการนี่ผู้ใดเขา กล้าคบเปิดเผยกับอีสาวหมอลำเนี่ย อีหมอลำเฒ่าเนี่ย เปิดเผยแหน่ มีผู้ใดเขาสุงสิงกับมันแหน่ มาแทบสิบ่มีผู้ใดสุงสิงกับมันเด้ เอา กดไลค์ค่ะ กดไลค์ให้ถึง800ค่ะ ยายสายมีเรื่องของวันที่30จะมาเล่าให้ฟัง นิทานวันนี้ชื่อเรื่อง30เจอกัน30เจอกัน ผู้ใดอยากฟัง ผู้ใดอยากฟังค่ะ มาฟัง กดให้ถึง800ค่ะ ไม่ใช่สิ798โอ้ยลดให้กู2 1 798ค่ะ กดค่ะ ช่วยกันกดค่ะ อยู่ในไลฟ์เนี่ย1,000 กว่าคนเนี่ย ช่วยกันกดนะ กดให้ถึง798นะ ไม่ต้องหมางใจ ใช่ เพราะคิดว่าการที่มีมิตรดีกว่ามีศัตรู นะคะ แต่เราก็ ต้องเรียนรู้ ความผิดพลาด หรืออะไรใดๆก็ช่าง เก็บมาเป็นประสบการณ์ในชีวิต อย่าให้มันผิดซ้ำสอง แต่ถ้ามันจะผิดซ้ำสอง เอาจริงมันก็ไม่แปลกนะ แต่ถ้าเกิน2 ครั้งเนี่ยผอ.ว่าอันคุณบ่เรียนรู้ คนเรามันผิดพลาดกันได้ครั้งแรกครั้งสอง แต่ถ้ามีครั้งที่3นี่คือ บอ บ่ฉันบอกเลย คนกดบ่เป็นก็มีผอเจ้าบอกนักเรียนแน่ กดหน้าจอค่ะ กด double อย่างเงี้ยแม่กด double เร็วๆอ่ะปุ๊บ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 หน้าจอ หรือว่าถ้ามันมีปุ่มกดยกมือนิ้วโป้งก็กดปุ่มนั้นก็ได้แม่ ตรงนี้นะคะ แต่มันกดหน้าจอแตะสองครั้งเร็วๆอ่ะแม่ปุ๊บปุ๊บแค่นั้นแหละ อุ้ยโอ้ยตาย <laughs> ตกใจหมดอ๋อยังไม่เมานะคะ ไม่ต้องถามนะคะ นี่เพิ่งแก้วแรกค่ะ ยังไม่เมาจ้ะ เขาคงเข้าใจในตัวตาจ้อยแล้ว ก็น่าจะเข้าใจแหละ เอาจริงคนเรามันเคยคบกันแล้ววันหนึ่งมันผิดใจกัน ช่วงแรกมันก็จะแบบอาการมันก็จะหนักหน่อย มันก็จะแบบเกลียด มันก็จะแบบว่าอยากคบค้าสมาคม แต่พอเวลาเดินไปอ่ะ เวลามันเขาเรียกอะไรแบบ เวลามันช่วยพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง ที่มันเกิดขึ้น ก็คือจังเห็นว่าพวกเพจซุ่มอวตารทำไมวันเนี้ยพวกซุ่มเพจอวตารคือมาเข้าข้างเฮาวันนั้นโอ้ยฟาดฟันกันด้าสันสิเป็นสิตายพากันโอ้ยใส่ตาจ้อยใส่ตาจ้อยว่าจานฉันกับโอ้ยชุ่งแช่งชุ่งแช่งชุ่งแช่งของฉันอยู่สั่นละกับอัน FC เนาะแม่ๆเนาะเฮากับสู้กันยันว่าพอวันหนึ่งมันถึงจุดที่แบบว่าเขาได้เห็นว่ามันเป็นจังใดจังซี่จังซั่นเขาก็แบบกลับไปคิดแล้วเขาก็กลับมาเป็น อยากสิเป็นพันธมิตรไม่ใช่พันธมิตรสิ อยากเป็นมิตร อยากเป็นมิตรกับเฮาก็โอเคก็อยากเป็นถ้าคุณมาแบบดีๆเป็นมิตรก็มาเป็นมิตรกันได้เฮาก็บ่ได้คนเป็นคนใจไม้ใส่ละกรรมแต่บอกเลยนะแต่อย่าให้อีเลดี้เกลียดใครนะเลดี้เป็นคนที่เกลียดน้อยมากที่จะเกลียดคน เห็นเป็นคนปากดีจริงๆนะแต่เลดี้อ่ะบอกเลยนะว่าไม่ค่อยเกลียดใครเท่าไหร่แต่ถ้าได้เกลียดคือเกลียดเลยเกลียดเลย